อ่าเจ้าดีค่ะพี่น้องนะ <laughs> วันเชียวก็ได้ดังเดียวนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีเพื่อนอ่ามีเพื่อนร่วมงานมา เขาจะกินปลาสดๆให้โชว์นะครับ อย่าลามากกันนะครับ อ่าเลียนแบบของเวียดนามเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะเห็นเขากินแล้วมันอร่อยเนี่ย เนาะ มาเลยบอกว่าเร็วๆ
ว่าเมื่อเช้าเช้าห้อยก่อนไง
เออนั่นแหละเสร็จละงานเสียงกินนั่นแหละมันกินตัวเยอะจ้า
อ่ะมันมันจุดเอียงอ่ะห่วงก็
นะมีแนวจดนะครับ ใครดูได้ <laughs> เฮ้อ
ยืดยืดเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวกินให้ดู
เอาให้พัดให้แล้ว จะได้กินวะเออได้กินวะจื้อ
น่าได้ผีกินตัวอย่างกันตั้งกันนะ
ประเทศบ้านเรามันมีพยาธิมันไม่มี
เออนั่นแหละฮะ
ของธรรมชาติไม่มีพยาธิ
อ่าเดี๋ยวในโค้งลึกอีหมอมันนั่นนะ
ไม่ได้กินอาหารไม่ได้มีสารเคมีอะไรเลย
ลาเอียงกล้อง
คำเดียวนั่นว่ะ
เยอะเออตายดิ
เอาไป
เฮ้ย
เออเออว่า
ออก ยองดูอ่ะ
หายเนี่ย ถ่ายรูปมันกับลูก
มึงกัดหัวมากูกัดกลาง
อืม
อ่ะคืออย่าง
ก็กินในเงินปลาเลย
กินเป็นปะวะ
เออไปสิ
เออ
เอาปังตัวปัง
มาแล้ว
อืม
ไม่เอาตัวยังไงนี่
อืม
ยงคุยกัน
เอาก็
นายกนั่นคือ
อืม ครั้งแรกในชีวิตครับ มาแล้วมาครับ ว่าเห็นหลายช่องเขากินกันอ่ะ นะครับเครื่องปรุง อาหารเริ่มกลางหมากลางหมาคนปลาชุกว่า ตั้ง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 ยุกยักษ์เนี่ยฉันรอนะ
นี่ นี่มัน มันไม่ค่อยว่ายไม่ค่อยเก่งแล้วเนี่ยมันมันเกือบจะตายแล้ว
ฮะ
แมงคนกินนี่ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยมั่งเอาปลายุกยักษ์ล่ะ
ไปยุกจัก
มันต้องกินยาฆ่าเชื้อเยอะ
ไอ้ปลาเตียนนะ
อันนี้ยาฆ่าเชื้อฮะ
กำเหมือนมั้งจะมา
เดี๋ยววันนี้
กำหมูกำกำหมูกำไตมึง
ให้ได้ปลาจูนะฮะปลาจูสด
เดี๋ยวเอาจังไงเหรอเอาจังไงเหรอ จำไว้นะชวนอืมเดี๋ยวน้องก็
เนี่ยกำลังว่ายๆอยู่เนี่ย
ๆอ่าสามารถถ่ายรูปบ้างเนื้อดู
อันนี้มันตายอ่ะ
เหมือนซุป
อืม เขากินที่กำลังว่ายๆเนี่ยอร่อย
เนี่ยครับ ก็เหมือนกินกุ้งเตียนนะครับ
อ่าโดดเตียนด้วย
กินนะสุด
อืมอืม
ก็คันปักปุ่ม
คุณ
ถ้าถุงไหนที่เราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับ
เอาไปดินะ
ต้องลองดู
เสร็จแล้วมา อ่ะก็ คุมคุมไม่ก็ว่า
เมื่อกี้ กี่อย่างนี่ก็เอากินเรียกเลยอ่ะ
ดีป่ะ
บัดเตียบลำ
อืมเดี๋ยวไปกินปลาแต้มกินตัวอย่างอืม
ไปเนี่ยหมดเลย เนี่ยเนี่ย ลองเนี่ยไม่ขม นี่ดูนะครับ
ยันจอนกินอีก
เมื่อวานนักมันอ่ะ
ปลามันกินปลาดิบเหรอเฮ้อกากากา
กาเลยเขาก็ไม่ใครกินอันนั่นเนื้อตรงยุกๆอ่ะ
เฮ้ยลิ้นว่าหวานอ่ะ
เมื่อให้ลื่นเมื่อให้ลื่นหวานมา
เมื่อ
ฮะฮะ
เนี่ย
มาครับพี่น้อง
ไอ้เลื่อน
ผู้เหลือเมื่อกี้กัดเต็มนะมนก็เลย
กินได้ไปเถอะ
เอามาหวานไว้น้อง
ไอ้เลื่อนอ่ะ
แล้วลงมาจากไหนอ่ะคึกอ่ะ
เอามาหวานไปอ่ะ
นี่ครับ
ใครจะตินดู
อืม
อร่อยจริงๆเนี่ย
เนี่ยมันตัวอย่างเนาะพี่
จะเอาเออจะหวานไปได้มาได้
อันตัวเลี้ยวมันจะขมนิดนึง
อืม
คมไม่ใจก็กินไว้อ่ะ
โควิด
นี่นี่
แต่พี่ผีนั่น
ไอ้วุ้นเนอะนะ
มันไต่เข้มเลย
อะไรวะเนี่ย
ปลาจุ่มขม
ขม
เออ
สู้ได้
เออเอาเอาดูหวาน
เอามานั่งพี่เลยนะ
อันเงียบซะละ
ลูกเพลูกเพแน่จ้ำแน่จัดการ
ดูอยู่ดีจ้ะ อ่ะถึงมองเงินเงินเก่งเหรอ เนี่ยชูเบ อ่ะคิวโก
อันนี้ผมได้หรือมา
เอาทุน
กินอะไรกินสอง
เออจะกินช่องข้าวน่ะแน่กินช่องตัว
มาก็ห้ามด้วยไอ้ยาฆ่าเชื้ออินด้วย
อ่ะลูกก็
เนี่ยโลไม่เนาะเอ็มเลยมาโลอินหนูอ่ะ
เอ็มลอยลื่นกับมือ
น้องกินยาไปเหรอ เอาเราไล่คางเหรอ
เอาเอานั่นก็ไอ้น้องปะไอ้ดิน อันเป็นอย่างนั้นเขาไอ้จันเป็นเขาเป้าไอ้จันเนี่ยยังเขากว้าง
เพียบก็เที่ย
เขาเขาเขาใกล้คิ้วน่ะ
เอาเราไล่เอาเราไล่คาเหรอเราไล่คา
หมด
แข็งเหรอ มาแม่เงินเหรอ
โอ้ยหายวุ้น
หานะ
ได้
นี่คือ
กลับมาตึกนี่ก็เลยอ่ะ
อร่อยอร่อยจริงๆเลย
เออทำไมน้องพี่
เออนะ
ก้นก้นก้นเสือผ้าก้นเสือไม้เหรอฮัม
อืม
ลูกตัวอย่างมั้ง
ปลาสด
อร่อยจริง
ๆอืมนั่นแหละฮะ เป็นรุ่นน้องสมัยเรียนเรียนนิดหนึ่ง เรียนนิดหน่อย เห็นแล้วมานะครับเพราะว่า
ๆ
กินขึ้นกินเนี่ยนั่นมา
กินไอ้หนู
เอาคือคุณลูกว่าไงป๋า
โอเค
อืมอืม
ถาม
มาเลย
ไม่เห็นนกกันแล้วก็ไหนกับว่าใครกินอะไรกัน
มีเราถุงผ้าหวานยังอ่ะ
ก็ว่ากินอะไรเต้แน่ๆ
ละอันชื่ออันเป็นเต้าเขียวมีหรือ
เออวันน่ะไม่กันแล้วนะ เออไอ้นี่มันจะกินอะไรไรช่างมันเลยมา
เมื่อกี้ตั้งหลายหลายนาทีของพวกมันนะเนาะ
อ่ะ
ไปมันเลยกิน
เนี่ยลองกินหยาบเต้มา
ต้องกินยาป่ะ
ไหนสักเลย
อ่ะปลาเตี้ยมเนี่ยมันกินได้เนี่ย ไข่ปลาจูเนี่ย
อืม
ฮะ
กินอะไรเออ
อันก็ เออ
ก็วายปัง เมื่อก่อนเอาผีก้อยทั้งผีแล้วก็ว่า
ตัวใหญ่ อืม
ถามว่าก็ได้ ก็ได้ป้วน ก็ได้ป้วนมี
แมงชิบหายแล้วในคลิปเองเนี่ย
เออหาไหมหามา หามาเออ
ใช่เลย เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ
ยอดเลยอืม
มาสูงนะครับ
อร่อยนะ
อร่อยจริงๆเลยนี่
พักเคยกินพัก
หาว่าทุ่ม ปลาป้องอร่อย มันยี่นายช่องก็ว่า ถ้าใส่สมุนนะอีกเหรอสมุนไม่ยัง
ไม่ใช่
ถ้าใส่สมุนมา
มันขาดแชวหมดโอนั่น
ก็ได้เป็นก็ได้เป็นจุ่มสัวไม่ให้ก็ห่อแล้วเมื่อห่อก็ได้เป็นจุ่มสัวก็เริ่มแล้วรู้ไหม
มาไม่ตาย
ฮะพี่น้องยังลุยๆอยู่เลยนะฮะ
เอาเอาเอาทำมึงเอาเจ้าหอมเลยต้องเกี่ยวกันมา
มาว่ายๆอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
ไว้น้ำอยู่เอออ่ะฮะมา
มาบุตรสันอ่ะ
มันนี่โอนนั่นเนาะแหละ
เออน่ะ
โอนนั่น
นี่ครับบอกกันคนจะกินครับ
อะไรเอาจริงนะเนี่ย
เออเอาจริงอ่ะ
อืม โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อยนะครับ
อืม
อืมสุดยอด ว่าใครอร่อยกับกุ้งเยอะมั้ง
เนี่ยกำลังใส่ผักชีลาวนะเห็นไหม
อร่อยครับในเช้า
ดีกว่าเขากินอาหารตีเคียงก่อนนะเนี่ย
ไม่ใช่อร่อยจริง
แต่หมูมันมีพยาธิเยอะนะปลามันไม่มีพยาธิ
ๆอร่อยจริง
แค่นั้นมันได้ เออเอาหมดหมด
ๆพวกพี่นายแม่นกินอันอันอร่อยอ่ะ
อืม
ทำกินผสม
เอาบะ
อืมกินนะให้เพีย
เมาเมาเขาก็เมาลง
กิน
แล้วก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
มันก็กินง่ายๆเลย
กินง่าย
เอ็มเลย
กินด้วยอินนะ
ง่าย
เกี่ยวๆใจ
ใช่กูเอากูพริกไปเยอะเลย
เนี่ยเสียเออเดี๋ยวมันมานะ ไม่ก็เสริมไม่ไม่คุฟุ้น เสียงงึมๆเนี่ย
เอามาก็คันใจไปเจ้ากินตัวอย่าง
แต่ว่า
อ้าวมาเป็นฮะ
คันใจจังเงินห่อมยำนะ
กำลังดึกติดปากมา
ที่บอกงานยึดงานยึดเนี่
เออ
ย
ทำไข่ขมนี่ดิเลย
นะครับ อืมนี่แหละอันละสุดยอด
กินอร่อยจริงๆครับ
อืม
ครับ
อร่อยไปเจ้าวันนั้นได้
โอเคกินก็กินเนี่ยขึ้นจอเจ้าค่ะ
อืม
โอเควันนั้นนะ
เออนั่นแหละ
เราเปิดคลิปนั่นครับกิน ตัวใหญ่นะฮะตอนทำอยู่อ่ะ
อย่างอันอันน่าเพียวปันไอ้มวย
อืม
อำเจ้า
เนี่ยนายเนี่ย
ป้อ
เจอเนี่ยกลับแล้วเนี่ย
ป้อหมกถามอยู่ใน
วันนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนมาหาก็นี่แนวจดนิดนึงนะครับถ้าเกิด
<laughs> ร้านอ่างเก่า
คลิปออกมาไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็อย่าลามานะครับคือกินครั้งแรกถ้าอร่อยก็จะกินต่อไปนะครับ
ไม่เป็นอะไรนะครับเออกินของอร่อยครับ
ถ้าเป็นปลาแบบนี้ก็จะขมนิดนึงนะฮะถ้าเป็นปลาปลาจูภูเขาเนี่ย หากินยากนะครับปลาแบบนี้
ปลาไทยไม่มี
เออ เราก็ไม่มีนะมันเป็นปลาลักคุ้ย
อ๋อประเทศ ประเทศไทยไม่มีเลยไปอย่างเงี้ย
เสียเมื่อน้ำปลามาอีกนิดนึงอ่ะน้ำปลาน้ำมะนาว
มีกล้วยอีกอ่ะเพื่อนเอากันก็แล้ว
อืม ไอ้ปลาปลาเก๋งมันก็นะปลาปลาเก๋งซอยเสือ
มันจะเอาหิมหลีนั่นไหน
มันก็มาเป็นแล้วนะ
เป็นขยะน่ะ
เอาไปขยาวหน่อยนะเว้ยมันมีทางเออมีทางปีมาก็เอามา
ใส่แรงๆนิดนึงอะไร
คนเราอ่ะกินอย่างนี้ก็อร่อยจริงๆนะครับ
เอาเข้ามา เออเนี่ยมีขี้เมามาปนอีกคนนึงครับ
อืมไอไอไอขี้เราเมานะครับ
เอาไว้
มากินแล้วก็ไม่
กินจ้า
อารมณ์หมอกก็แพงอะครับเนี่ยเอาโดยพิษยังไง
โอ้ย
เอาอะไรอีกอะ
อ๋อเพ
ฮะ ยังอ่ะ
อืม
มันเป็นลวดก้นชิดเก่าเลยนั่น อืมเป็นเขียน
เอาไว้มาอยู่เลยแหละ แล้วก็สดน้ำดำ
นี่ค่ะหลุดมุลีครับ
โอ้โห
กำลังกระลึบกระลึบอยู่เนี่ย
น่าแต่วันนี้เพเนี่ย
บะ
ยังไม่อยู่อยู่จำเลย
มาตัวอย่างกัน
จานกินชิดิกเนี่ย
นี่นะ
กูผองตัวนั่นเนี่ย
อ่าหัวเด็ดตัวนึงมันจะ มานั่งดับ
กินอร่อยจริงๆครับอร่อย
เอาเลย
ทางกินได้ครับนะ
จริงๆ
อืมก็ตัว
งีบสติก็มันกินชิงเลย
เนี่ยครับ
บริว่าวันนี้พี่มนเขามีเจตนานะครับ อร่อยจริง
อืม
ๆกิน
เห็นแล้ว
แล้ว เราว่าจังเขาเนี่ยเด็กกินจังเขา
อืมจะเตี้ย
ว่าเพีย
เป็นก็หักเลยก็ปอ
เนี่ย
นั่นน่ะน่าเพียงเท่าน่ะ
อืม
น่ะ
อันดู ปลาสังเพียดนะ
อ่า
ทำไมไม่ได้มันกินกำเลย
กำกินมันบ่
กิน
ตะวันมา
กำกำก่อนกำเลย
จะหางเพียด
มันเป็นหางขนาดญี่ปุ่นเขากินปลาดิบอ่ะ
ไปเลยไปทาง
มันก็หัก มันหักก็หักก็ได้ก็กินก็ปอละ
อืม
เดี๋ยวว่า
คนเมาแล้วเนี่ยเนาะ
หันจะก็หักก็ได้กิน
ไม่เป็นไรนะครับ กิน
เอาจักเอาจักไล่มาล้อมเมียจักไล่เอาว่า
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆอันนี้
จักไปอ่ะ ก็มาไอ้ปังมัวจักไปมากคนนะ
เออมาได้ไปทุน
มันได้ไหน
มาจิน
อ่าเนี่ย
เอามามาเอาไปเอาเลย
เออให้ก่อนนะให้ก่อนนะ
นี่แหละน้องชุกอ่ะ
นะ
อืมอย่าปันยิ้ม
มัน
มาอะไรอย่าชุบเลย
ชุกมันชุกโยตัวเหี้ยมันกินอะไรจะได้
หาหมักตัวผมมาบอกว่า
ปัน
มันชุกจะได้บ่มันชุกมันกินได้
มันก็ปวด
แน่เลย
เพราะว่าชุกก็มาเอาอินเนี่ย
อะไรนะ
เอามาเอาอินเนี่ยว่าชุก
เกียวอีเนี่ย
เฮ้อ
บ้างก็ไม่
ไปว่าอีเดี๋ยวนะ
หาจีเดียวว่าเงินกันนะรู้จักละ
หืม
ไอ้เต่าอ่ะ
ไอ้เจ้าอ่ะไอ้เจ้าเป็นพี่
อืม
มาอินนะมัน
น้องกันกันนะนะ
อืมใบมันนอกคุยอ่ะ
ที่ก็จะรออาทิ้งใน
นี่นะนะไม่น้องเคยเสีย
อืม
อ่ะไก่ลงน้องไอ้
อืมนะ
ว่างไง
มันก็มา
ไก่นวก มันวันไหนล่ะ
เป็นพี่น้องกันนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ
จำได้ไหนก็
มือนอกคุยกันนั่น
อืม
ช่วยก็
ถ้าหันกัน
ไอ้น้องคนมี
ช้ำเฮพาเนี่ย
มัน
มีน้องสาวอ่ะ
จะปิดคลิปเอาเออ
จากอะไรเนี่ย
ถ้าก็มาจะปิดแล้วก็มันก็ปิดจบ
ถ้าไม่จากอะไรเรื่องงานกัน
บางเอามาคืนได้ก็
อืม
เดี๋ยวแล้ว
เงียบเงียบก็มานะเงียบตั้งยุกยากพอก็ได้ถ่ายคลิปมา
เอ้ยคือคือ
มีลูกก็เยอะเลย
อ่ามัน บางมาคืน
แต่ว่ามี
เปิดมาเปิดไอ้ไอ้เว้ยเปิดเลย
อ่ะหลวนมีชงกูอ่ะ
มีสองก้อก็
ต่อต่อ
ไอ้เต๋าเนี่ยนะ
เห็นแล้ว
มา
เนี่ย
ไอ้เต๋าไอ้เต๋าเป็นจื้อใหญ่เขาก็ไอ้นั่น
เออ
เดี๋ยวเราดูอีกตัวอีกครั้งนึงนะ
มันจะจื้อเจ้มันเนาะ
เป็นว่าคำมึนกันนี่ว่า
คะพี่น้องนะไปปิดคลิปแล้วฮะ
อืมมันเป็นจื้อใหญ่เขาก็ไอ้สู้เนี่ยจื้อมันเด้
เจ้าอะ ที่เกี่ยงสุยอ่ะเนี่ย
อืม
มันมันมือนมันมือนออกคุยอ่ะนั่น
อ่า
อืม
เห็นนะ
หลวนคำมีชงกูอ่ะ
เอาก๊อกมาเอาหน่อยปัง
อ่ะ เก็บตังยุกยางพอไง
สองก้อมันเจ้ามันก็มันเดือก็
กิน จะได้
เดือก็ผมบ้ากันแล้วเจ้ากันตัว
เออนั่นแหละ
<laughs>
เออโอเค เอออย่าตีมันนะไอ้นี่ก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่หรอ
โอเคครับพี่น้องน้องมุ้ยก็ได้แล้วในรับพี่น้องก่อนครับสำหรับคลิปกินปลาดิบอย่าล้ามากนะครับคือลอง
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้อร่อยจริงๆนะครับ
ครั้งแรกนะครับ สวัสดีครับ